โอเค ค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะนำของมาประมูลด้วย
ก็ ก็รู้สึก
มันมันรู้สึกดีแหละที่ว่าเรา เราได้ทำอะไรเพื่อจริงๆมันก็เพื่อชาติแหละเนาะให้คนอื่นเขาได้
อืม อืม
มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเห็นว่าให้มูลนิธิเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นการสร้างอนาคตให้เขาได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจ
อืม
แบบคาดคิดไหมคะว่ายอดประมูลจะพุ่งขนาดนี้
โอ้ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นใช่
ไม่ไม่ได้คิดถึงยอดแค่แบบว่าให้มาช่วยๆกันทำ
ๆแค่ แค่ถ้าเราแบบมีโอกาสได้มา แบบมอบอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แล้วมันก็รู้สึก เอ่อ ดีอะครับ
ตอนแรกที่รู้ยอดตกใจไหม
โอ้ ตกใจอยู่ครับ เพราะว่า เรา เราวาดรูปใส่
ใช่
ส มันเป็น มันเป็นเสื้อครับ แต่ว่าตกใจแล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าเสื้อธรรมดาของเรามันสามารถเพิ่มมูลค่า แล้วก็เอาไปช่วยคนอื่นได้
แล้วเราเองแบบเป็นคนทำบุญอยู่แล้วหรือเปล่าเป็นคนทำบุญอยู่แล้วไหม
ครับ เป็นคนทำบุญอยู่แล้ว ก็ทำ ทำบ้างครับ แต่ว่าทำบุญแบบเข้าวัด เหรอ ไม่ ไม่ค่อยได้เข้าวัด แต่ว่าทำบุญแบบให้ทานให้อะไรมากกว่า
ความรู้สึกของเราหลังจากที่อันนี้ก็คือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
อะไรนะครับ?
หลังจากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงมันก็ดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเราได้ทำดีให้คนอื่นเห็นเนี่ยอย่างน้อยคนอื่นมองว่าเออเราทำดีใช่ไหมเขาก็อาจจะแบบมีแรงที่อยากจะทำแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนฟางนี่มันค่อยๆติดไฟไปเรื่อยๆนะผมว่าเออมันก็เหมือนเป็นตัวแทนแล้วกันก็ดีใจ
อืม
เป็นงาน charity ครั้งแรก
งานครั้งแรกที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมาครั้งที่สองนะแต่ว่า รวมเป็นงานเดียวไหม
น่าจะเป็นงานเดียวครับ
น่าจะรวมเป็นงานแรกเนาะแต่ว่าเรามาครั้งที่สองผมก็ไม่
ใช่เรามาครั้งที่ สอง ครับ
ปกติร่วมงานบุญอะไรอย่างเงี้ย
งานบุญน่าจะ
เรายังไม่มีโอกาสได้เลยเนาะมีแต่แบบ
ใช่ๆ เพิ่งน่าจะมา
อ๋อมีก็มีบางงานที่แบบว่าทำงานแล้วก็แบบรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่อันนี้น่าจะแบบเต็มสูบ
ก็คือเป็นงานใหญ่
ใช่งานสเกลใหญ่
ค่ะขออนุญาตถามถึงกำลังจะมีรายการด้วยกันอืมเป็นรายการอะไรยังไงเอ่ย
ก็
รายการ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ใช่ไหม
ครับ
เกิดเลยฮะ
อ้าว
<chuckles>
ก็จะเป็นรายการที่เราจะพาทุกคนเนี่ยไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง ๆ แล้วก็ในแต่ละสถานที่เนี่ยเราจะมีการแข่งกันครับว่า ใครจะเป็นผู้ที่เป็นสุดยอดของ อ่า เกมนั้น ๆ ครับ
แล้วเป็นการแข่งที่ไม่หนุ่มหนิมเลยนะฮะคือแข่งแบบว่า
ใช่ๆ เหนื่อยทุกเทป
แพ้ไม่ได้อะแพ้ไม่ได้ถ้าเกิดทีมงานไม่สั่งคัดก็ก็เอาจนตายอะเอา
ครับ เออ โอ้โฮ เอา
นอกจากการแข่งขันแล้วมีความฟินให้แฟนๆได้เห็นไหม
อะไรนะครับ?
นอกจากการแข่งขันแล้วมีความฟินไหม
ก็
ฟินเหรอ?
ไม่รู้ว่าจะฟินไหมแต่ว่าเราก็แกล้งกันเล่นๆเรื่อยๆอยู่ในรายการอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นมุกตลกมากกว่าใช่ครับผม
แน่นอนว่าจะมีอะไรพิเศษในแต่ละ อี พี แน่นอน
แน่นอนครับ
ผมว่ามันพิเศษตั้งแต่กิจกรรมแล้วแหละครับเพราะเป็นกิจกรรมที่คนทั่วไปน้อยคนจะทำ
ครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมหรือว่าไม่ได้
โอ้โห สปอยไปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ด้วย
เก็บเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ
ไปเนาะ
อยากถามเรื่องแฮชแท็กเจ็บกับหวยยังมีหวยกับยังมีหวยกับเฮียอันนี้คืออะไรเอ่ย
เจ็บกับหวย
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 ไม่ไม่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อ หวยมันจะออกทุกๆวันที่หนึ่งกับกลางเดือนป่ะ
ครับ
เอาสิบห้าใช่ไหม
แล้วแล้วมันเป็นรายการส่วนมากรายการเราจะออกวันนั้นพอดีอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบบางคนแล้วผิดหวังกับหวย
อ๋อ แต่ก็ยังมี
ก็เลยแบบประมาณว่าเออมีรายการตลกให้ดูอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ
ใช่ก็ยังมี
ก็คือจะใช้แฮชแท็กนี้เป็นประจำรายการเลยไหม
ไม่ไม่ครับ
แต่ว่าชื่อมันก็ตลกดีแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะใช้ไหมก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์แล้วกัน
เอาเหรอ ครับ
อย่างนั้นใกล้ถึงที่สิบหกแล้วถ้าสมมติขอเลข
<laughs> ขอเลข
ให้เลข เออให้เลข
ขอเลข
โอ้โห
งวดที่แล้วออกเลขอะไรไปแล้วนะ
สี่อะไรสักอย่างศูนย์สี่
มีรู้มีรู้มี
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เพราะว่าผมบอกไปครั้งนั้น
แล้วตรงด้วยเหรอ
ผมบอกไปศูนย์สี่
แล้วถูกไหม ถูกไหม
เขาไปซื้อสี่ศูนย์ครับ
แล้วถูกก็คือไม่ได้
ครับ
แล้วงวดนี้เลขอะไรคะ
เอาเป็น สี่ศูนย์แล้วกัน เอาเลขเดิม
สี่ศูนย์
เอาเป็น
มองรอบๆไอ้ผมเจอเลขสองก่อนผมให้เลขสองแล้วกัน
โอ้งานยากเลย
เลขสองหวยมันต้องมีสองตัวเป็นขั้นต่ำนะคะ
รวมกันได้ไง
เอาเป็น เอาเป็นเลขศูนย์แล้วกันครับ
เลขสองศูนย์นะ
มันจะออกซ้ำอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าถูกแล้วมีผ้าเจ็ดสีมาเลยนะเตรียมรับเลยนะคะ
ได้ครับ
เปิดสำนัก <laughs>
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยต่อไปจะมีอะไรให้แฟนๆได้ชมบ้าง
ก็ฝาก ให้รอติดตามนะครับ ซีรีส์ของพวกเรากลรักรุ่นพี่นะครับ ที่จะ on air ในปีหน้าครับ แล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยนะครับดับเบิลยูเอ็กซ์วายครับ
ดับเบิลยูเอ็กซ์วาย แล้วก็จะมีงานที่เข้ามาระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากคอยติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตัว
ให้กำลังใจพวกเรา
ตัวซีรีส์นี่ถ่ายทำหรือว่าจะได้ไปดู
อ๋อยังจริงๆยังไม่เริ่มเปิดคิวเลยครับเพราะว่าเราเพิ่งจะแบบยังลงตารางกันไม่ค่อยได้
ยังเลยครับ
เราเราคาดหวัง ตัว ซีรีส์
ถ้าถ้า
เพราะแฟนๆค่อนข้างคาดหวังเยอะ
จริงๆแฟนๆคาดหวังแล้วเราแค่มีหน้าที่ทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ก็ต้องรอลุ้นกัน
คิดว่าจะเป็นยังไง
ฟินไหมผมว่านิยายอันนี้ถ้าเกิด คือพอมาเป็นเรื่องใหญ่เขาก็ต้องเน้นสเกลให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วเรื่องนี้จะออกแนวมืดมน dark นิด มันก็จะอาจจะใกล้เคียงหน่อยก็อาจจะมีตอนที่ฟินบ้างคาดว่า
หรือว่าเสียน้ำตา
ผมว่าน่าจะมี อยู่
ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากงานพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
อ๋อ
เออฝากเชิญชวนแฟนๆมาพรุ่งนี้
ก็ ฝากงานแพรวของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็ใครว่างๆอะไรมาก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่ามีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับ
มีคอนเสิร์ตมาเจอกับ
ก็ ใช่ แล้วก็มา
พี่ๆใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
พี่ๆนักแสดง
มาช่วยกันบริจาคทำบุญเหมือนเดิมครับ
ทำบุญ ก็ ใช่ฮะเราช่วยประเทศเรา
ครับ
ไปให้ทางที่ดีขึ้นครับทุกๆคนจะได้มีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ
ขอ insert นะ
อินเสิร์ตก่อน
ไล่ไปเลยจากฝั่งนี้ ไล่ไปเลยจากฝั่งนี้